สบายดี สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลาน มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ลาบไก่สะอ้นจ่งไว้ให้แม่ กะต้ม นี่กะต้ม อันนี้กะลาบ มะเขือกินกับ มาเด้อ กินนำกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ <laughs> มา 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 กินข้าว กินวุ้นเส้นแต่เช้า หิวข้าวแล้วบาดนี้ มาเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ลาบไก่ ลาบไก่ แซ่บ ฮ้อน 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 เอาขนาดเลย แม่หมอนก็ใส่เสื้อนี่ก็เป็นอันเสื้อเย็นนุ่งสบายเด้เนาะ ก็บ่ได้น่าเกลียดไปเลยเนาะ ลูกหลานเนาะ ก็ธรรมดาเด้แม่หมอนว่า มันก็บ่ได้น่าเกลียด ได้เสื้อนุ่งเย็นบัดนี้ ใครก็นุ่งเสื้อมากระแรงอีก เขาก็เอา กินบ่ขิง เหื่อแค่เหื่อบ้าก็ เขาเมือบ้านมาเสียสมาคมอีกนะ คนตาย ศาสนาคริสต์ตาย สมาคมเยซู ศพหนึ่ง 20,000 กีบ สมาคมอยู่บ้าน 30,000 กีบ แม่หมอนเข้าสองสมาคม คันเขาให้เข้าอยู่หลายๆ บ้าน จะเข้าไว้หลายๆ บ้านอยู่แม่หมอนนะ อยากเข้าทางพระลานก็อยากเข้าอยู่ เขาก็เมี้ยน ตายไปก็บ่เดือดร้อนลูกหลาน มันเฮาเอง
ทางพระลานก็มีบ่
ทางพระลานเขาถามแล้วเขาบอกนั่น สมาคมนักรบเก่า แต่เขาสมาคมนักรบเก่า เขาเป็นจั่งใดเขาบ่เอา ไปให้เขาไปอยู่พุ้น แต่เขาเฮ็ดจั่งใด ธรรมดามันก็ ถ้าเขาก็เขาแล้ว หลายคนเขาให้ทั้งดีหรอวะ บ่ไปอยู่กับเขาได้สิเป็นหยัง ผู้นั้นผู้นี้ตายเลยเด้อ ท่านศพผู้นี้ศพก็โทรมาบอก เขาก็โอนเงินไปให้ สิยากหยังเงินสมาคม แม่หมอนบ่ได้ยากนะ เฮามีความสามารถเข้าก็เฮามีความสามารถเสียได้ การล้มการตายเนาะ เป็นของมันมีหมดทุกคน ไผก็ตายคือกัน เข้าบ้านหรือสมาคม เข้าเพื่อว่า ลูกหลานบ่มีนั่นแหล้ว เฮาบ่เดือดร้อนลูกหลาน เงินเฮาเองนะ งานศอกงานศพเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เป็นเงินเฮาเอง มันสบายนะ ส่วนที่เหลือก็ลูกหลานเอา นี่อีหยัง เฮาก็ตายไปก็แต่โตนั่นแหละ สิได้อีหยังไป มาแต่โตก็ไปแต่โตเนาะพี่น้อง แม่หมอนบ่ได้คิดหยังหลายดอกคุมื้อนะ บ่ได้ขอหยัง ขอหนึ่งมาให้อยู่ดีมีแฮง สองมาชีวิตพอเพียง บ่เป็นหนี้เป็นสิน บ่เป็นหนี้ล้านป้านหนี้แสนแต่พอเนาะ อยู่แบบสบายนะ คันเฮาบ่เป็นหนี้เป็นสินนะสำบายเลย เฮาบ่คิดหยัง คันเป็นหนี้แล้ว โอ้ย ฮอดไวเฮ็ดได้ คันเป็นหนี้คนนะ ฮอดเดือนไวๆ สิได้ใช้เขานะ นอนบ่หลับ แม่หมอนบ่เคยเป็นหนี้ จักแล้วมันสิจำเป็นอีหลี เจ็บไข้ได้ป่วยบ่ บ่มีทางออกอีหลีนะ จำเป็นยืมได้นั่นนะ คันเจ็บไข้ได้ป่วยดีนะ คุกไสบ่มาหาไสบ่ได้นะ จำเป็นละ เป็นหนี้ละอันนั้นนะ แม่หมอนนะ คือคุมื้อนี่ค่ะ อยู่ดีมีแฮงอยู่คือคุมื้อนี่ค่ะ ก็สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ บ่เจ็บบ่ไข้ คุมื้อนี่เจ็บไข้นอนโฮงหมอใช้เงิน หยังก็เงินเมิด เงินเป็นพระเจ้า เงินเป็นพระเจ้า มนุษย์ทั้งหลายเพิ่นว่า เกิดฆ่ากันตายก็เพราะเงิน ข้าวนี่เป็นข้าวเย็นเลยอยากแข็ง กินข้าวเย็นน่ะอุ่นนะพอดีกิน นอนก็บ่ฝันหยัง ฝันเลขฝันเบอร์หยัง <laughs> เลขออกอีกแล้ว มื้อนี้วันจันทร์เนาะ มาฮู้ มันมาฮู้ แล้วก็บ่ซื้ออีก บ่ฮู้แล้วก็บ่ซื้อ เสียดายเงิน เกลือข่อยคักเลย ใส่หอมหลายโพด ลาบเลย ลงให้แม่นะ อยากกินหมกเห็ดตับแก่เนี่ย มันก็บ่เกิดละลายนี่
เออ พอแล้ว
โอเคนะ <laughs> เอา คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจทุกคำคอมเมนต์ โอเค บาย